บทเสริมที่สาม
วราหก คือเมฆหรือฟ้าฝนสี่อย่าง เทียบกับบุคคลสี่จำพวก 1. วราหกคำรามแต่ไม่ตก ฟ้าร้องฝนไม่ตก เปรียบเทียบได้กับบุคคลที่ได้แต่พูด แต่ไม่ทำ หรือเพียงแค่เรียนปริยัติธรรม แต่ไม่ได้ปฏิบัติจนรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจ 2. วราหกตกไม่คำราม ฝนตกฟ้าไม่ร้อง เป็นข้อเปรียบเทียบของบุคคลที่ทำแต่ไม่พูด หรือเป็นผู้ที่ไม่ได้เรียนปริยัติธรรม แต่ได้ปฏิบัติจนรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจ 3. วราหกไม่คำรามด้วย และไม่ตกด้วย ฟ้าไม่ร้อง และฝนก็ไม่ตก เป็นข้อเปรียบเทียบของบุคคลที่ทั้งไม่พูด ทั้งไม่ทำ หรือเป็นผู้ที่ปริยัติธรรมก็ไม่สนใจศึกษาเล่าเรียน ทั้งไม่สนใจในการปฏิบัติธรรม เพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจ 4. วราหกคำรามด้วย และก็ตกด้วย ฟ้าร้องฝนตก เปรียบเทียบได้กับบุคคลที่ทั้งพูดด้วย ทั้งทำด้วย หรือเป็นผู้ที่ศึกษาเล่าเรียนปริยัติธรรมด้วย และตั้งใจปฏิบัติธรรมจนรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจด้วย อังคุตตรนิกาย จตุกนิบาต 21/135/101